ตามนโยบายผู้บัญชาการทหารบกให้ปีพุทธศักราช 2556 เป็นปีแห่งการพัฒนาการบริหารการจัดการและการฝึกของกองทัพบกที่มุ่งไปสู่ผลสัมฤทธิ์และสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ ดังนั้นกองพันทหารสื่อสารที่ 5 ได้กำหนดทิศทางการปฏิบัติเพื่อมุ่งสู่เป้าหมายและสอดรับต่อนโยบายดังกล่าว โดยหน่วยมุ่งเน้นการพัฒนาบุคลากรของหน่วยโดยยึดหลักฉลาดรอบรู้ทันสมัยทำงานอย่างมืออาชีพ เพื่อนำมาขับเคลื่อนพัฒนากระบวนการฝึกเป็นบุคคลและการฝึกครูทหาร สำหรับการฝึกครูทหารนั้นหน่วยได้รวบรวมองค์ความรู้ของหน่วยจากการปฏิบัติและผลจากการฝึกที่ผ่านมานำมาปรับปรุงเป็นหลักสูตรเพื่อถ่ายทอดให้กับกำลังพลของหน่วยโดยมีการปฏิบัติดังนี้การคัดเลือกครูทหารมีคำกล่าวว่าการเรียนนั้นยากแต่การสอนนั้นยากยิ่งกว่าดังนั้นผู้ที่จะมาเป็นครูได้นั้นนอกจากเป็นผู้มีความรู้ดีแล้วยังต้องมีศิลปะในการที่จะถ่ายทอดความรู้สู่ผู้เรียนได้ดีอีกด้วยดังนั้นหน่วยจึงตระหนักและให้ความสำคัญต่อกระบวนการคัดเลือกครูฝึกเพื่อนำพาสู่การพัฒนากำลังพลของหน่วยอย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีการดำเนินการเริ่มตั้งแต่การคัดเลือกครูทหารต้องเป็นผู้มีความประพฤติดีมีความรอบรู้มีประสบการณ์โดยคัดเลือกจากผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้น จากนั้นนำครูที่ได้รับการคัดเลือกเข้าฝึกอบรมพัฒนาด้านความเป็นผู้นำในหลักสูตรหน่วยทหารขนาดเล็กโดยหน่วยส่งครูฝึกไปอบรมยังกองร้อยฝึกรบพิเศษ 4 อำเภอสิชล และนำมาขยายผล อีกทั้งเพื่อให้เกิดประสิทธิผลในการปฏิบัติเพิ่มขึ้นหน่วยยังส่งเสริมด้วยการกำหนดแนวทางสำหรับผู้ที่เป็นครูทหารของหน่วย โดยจะได้รับการพิจารณาความก้าวหน้าในการรับราชการด้วยการเลื่อนยศที่สูงขึ้นในตำแหน่งที่เหมาะสมสำหรับหลักสูตรต่างๆของหน่วยมีหลักสูตรที่สำคัญดังนี้ หลักสูตรหน่วยทหารทรหด ตามนโยบายผู้บังคับบัญชาที่ให้หน่วยจัดชุดทหารทรหดเพื่อรองรับภารกิจได้หลากหลายรูปแบบเผชิญสถานการณ์ที่คาดไม่ถึงและพัฒนาไปเป็นชุดครูทหารเพื่อถ่ายทอดความรู้ให้กับกำลังพลรองรับภารกิจในการปฏิบัติในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ หน่วยได้ดำเนินการตามนโยบายโดยมีขั้นตอนการปฏิบัติตั้งแต่การกำหนดบุคคลเพื่อจัดชุดหน่วยทหารทรหดโดยคัดเลือกกำลังพลที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีจิตใจที่มุ่งมั่นไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบากโดยหน่วยกระตุ้นกำลังพลที่เข้ารับการฝึกให้ได้รับการพิจารณาบำเหน็จพิเศษขั้นสูงขึ้นและส่งเสริมในความก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่โดยพิจารณาตามความเหมาะสมเช่น จากยศ10 เอกเลื่อนชั้นเป็นจ่าและมีเงินรางวัลตอบแทนเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้เกิดความฮึกเหิม จากนั้นจะเข้าสู่กระบวนการฝึกโดยใช้ครูทหารของหน่วยที่จัดตั้งไว้แล้วดำเนินการฝึกอบรมในด้านต่างๆประกอบไปด้วยด้านร่างกายดำเนินการฝึกเสริมสร้างสมรรถภาพด้านร่างกายด้วยการออกกำลังกายควบคู่กับการใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาพัฒนาด้านร่างกายอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ได้ผลสัมฤทธิ์สูงสุด ด้านจิตใจจัดครูทหารของหน่วยอบรมปลูกฝังคุณธรรมความเสียสละความอดทนอดกลั้น การปฏิบัติเป็นทีมโดยการฝึกผ่านสนามทดสอบกำลังใจเน้นความสามัคคีเพื่อให้บรรลุในกิจเฉพาะต่างๆด้านสติปัญญา ฝึกอบรมความรู้ทางทหารโดยเน้นการปฏิบัติในวิชาหน่วยทหารขนาดเล็กเช่นทักษะการใช้อาวุธการยิงปืนด้วยกระสุนจริงวิชาแผนที่การประกอบเสาอากาศแสวงเครื่องนอกจากนี้ยังจัดครูทหารของหน่วยอบรมในเรื่องภาษามลายูท้องถิ่นเพื่อเป็นการปูพื้นด้านการสื่อสารให้กับกำลังพลของหน่วยและชุดหน่วยทหารทรหดโดยใช้ครูทหารซึ่งเป็นกำลังพลของหน่วยที่มีภูมิลำเนาในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ซึ่งมีความคุ้นเคยด้านประเพณีสังคมถ่ายทอดความรู้ภาษามลายูท้องถิ่นโดยเน้นให้สามารถสื่อสารกันได้ ตลอดจนเข้าใจถึงวัฒนธรรมประเพณีเพื่อเป็นการลดช่องว่างความขัดแย้งและความไม่เข้าใจให้หมดไป อีกหลักสูตรที่มีความสำคัญของหน่วยคือหลักสูตรพนักงานวิทยุโทรเลขโดยหน่วยได้เปิดอบรมหลักสูตรดังกล่าวให้กับหน่วยขึ้นตรงกองพลทหารราบที่ 5 และหน่วยขึ้นตรงกองบัญชาการกองพลทหารราบที่ 5 เพื่อเป็นการเพิ่มศักยภาพด้านการสื่อสารให้กับพนักงานวิทยุโดยใช้ครูทหารของหน่วยที่จบหลักสูตร CW จากกรมการทหารสื่อสารที่มีผลการศึกษาดีเยี่ยมเป็นผู้สอนอบรมที่ผ่านมาหน่วยได้เปิดอบรมไปแล้วจำนวน2รุ่นผลการปฏิบัติผู้เข้ารับการอบรมมีทักษะและขีดความสามารถด้านการสื่อสารเพิ่มขึ้นเป็นที่น่าพอใจ ผลลัพธ์สุดท้ายนั้นกองทัพบกจะได้กำลังพลที่เก่งดีมีคุณภาพสอดรับตามนโยบายที่ได้กล่าวไว้แล้วในข้างต้น จากที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนั้นเป็นเครื่องยืนยันได้ว่ากองพันทหารสื่อสารที่ 5 มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาโดยใช้ครูที่มีทักษะความสามารถเพื่อถ่ายทอดความรู้ และพัฒนาบุคลากรของหน่วยให้มีคุณภาพ พร้อมที่จะตอบสนองต่อภารกิจตามนโยบายของผู้บังคับบัญชา